ยุร้องไห้ทำไมอะลูก
เกิดอะไรขึ้นน้องพายุร้องหนักมาก รู้คำตอบแล้วพีคสุดๆ เผลอแป๊บๆ ก็เป็นหนุ่มแล้วล่ะครับ สำหรับสายฟ้าพายุคู่แฝดซุปตาฟันน้ำนม ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่ อารยาและคุณพ่อน็อต วิศรุต แถมเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งอีกไม่นานเกินรอพี่สายพี่พาก็เตรียมเป็นพี่ชายคนโต เพราะตอนนี้หม่ามีชมกำลังตั้งท้องอ่อนๆ อยู่เลยค่ะ และล่าสุดว่าที่คุณแม่ลูกสามก็ได้พาลูกๆออกจากบ้านอีกครั้ง ไปทานอาหารนอกบ้านงานนี้พี่สายพี่พาต่างดี๊ด๊ากันสุดๆ เลยล่ะค่ะ นอกจากจะได้เปิดหูเปิดตากันแล้ว ยังได้ทานอาหารอร่อยๆ อีกด้วย แต่ทำไมงานนี้มีเด็กเสียน้ำตาอย่างหนัก แต่พอรู้ความจริงแล้วก็ทำเอาพี่ๆ แฟนคลับ ทั้งขำทั้งเอ็นดู ก็เพราะยุหิวอ่ะแม่มีความน่าเอ็นดูตลอดจริงๆ เลยล่ะครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ